ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้ DunkcityDynasty ได้มีการอัปเดตซีซั่นสี่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยอัปเดตมาเลยก็ว่าได้นะ มีหลายอย่างเยอะมากเพื่อนดูตามนี้เลยนะครับ เนี่ยมันอัปเดตแบบเยอะจริงๆนะครับ คือมีหลายอย่างที่เพิ่มเข้ามาในเกมนี้ และนี่คือ patch note เพื่อนๆ มันเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเห็นว่ามันเยอะมากๆ ผมก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ ว่าในซีซั่นสี่นี้มีอะไรอัปเดตบ้างเนาะ ซึ่งเนื้อหาก็จะมีเกี่ยวกับ Westbrook เนี่ย ถ้าใครมี Westbrook อยู่แล้ว ตอนนี้จะได้อะไรหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง อีเวนต์หลากหลายที่เข้ามาเนี่ยมีอะไรเราได้อะไรบ้าง มี buff มี nerf ตัวอะไรบ้าง แล้วก็พวกของรางวัลอีกมากมายนะครับผม โอเค เพื่อความเข้าใจง่ายผมจะเริ่มตามแผนผัง ไอ จี อันนี้เลยนะครับ อันแรกก็ผมอัปเดต Path of Honor and Rookie Plan นะครับ ซึ่งเพื่อนจะเห็นว่าเราสามารถเลือก Shai Embiid กับยานิสได้ใช่ไหมซึ่งตอนแรกอะครับผมจะบอกว่ามันเลือกได้เป็น Adebayo DeRozan แล้วก็ทอมสัน อันนี้เขาเปลี่ยนให้เป็นแบบพวกซูเปอร์สตาร์แทนนะครับ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะ ส่วนใครที่เลือกไปแล้วนะครับ ก็จะได้ชดเชยเป็น Party Superstar Choice หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นอย่างที่เพื่อนรู้กันนะครับ Rodman Westbrook นะครับ เปลี่ยนร่างแล้วก็ ซี เจ McCollum เข้าเกมแล้วนะครับผม ตัวแรกนะครับ Dennis Rodman ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาจาก Legend Superstar Case ใครแล้วก็ไปสุ่มเอานะครับเขามาพร้อมกับ Exclusive Jersey ด้วยนะฮะ แล้วก็ McCollum นะครับ drop ใน Elite Player แล้วก็ Current Superstar Supply Crate เหมือนกันนะครับผม มาต่อมาคือเจ้าตัวปัญหานะครับ Westbrook ว่าเอ้ยตอนนี้พี่แกอัปเกรดร่างแล้วคนที่มี Westbrook อยู่แล้วเป็นยังไงมาฟังกันนะครับ ผมจะแปลให้เลยนะครับ ก็คือ Westbrook นะครับหลังจากอัพเป็น Superstar แล้วเนี่ย เอาออกจาก Elite Player Crate แล้วก็ Star Player Choice Chest ก่อนเลยนะครับ และย้ายไปอยู่ใน Current Superstar Supply Crate แทนนะครับผม และตอนนี้นะครับผมโปรโมชั่นอัปเกรดนะครับผมพวก Training Talent Enhance นะครับปรับต้นทุนให้เท่ากับ Superstar ตัวอื่นนะครับ ส่วนคนที่มี Westbrook ก่อนอัปเดตนะครับผมจะคืนทรัพยากรให้ทั้งหมดนะครับ และปรับ Training Enhance Level กลายเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ Talent Progress กลายเป็นศูนย์นะก็คือเริ่มใหม่หมดนั่นเองนะครับสำหรับ Enhance นะครับจะคืน หกพัน Star Enhance Fragment ให้นะครับต่อ Level นะ แต่ Partner นะครับจะยังคงระดับเท่าเดิมอยู่ครับผม บาง Achievement จะถูก reset แต่ไม่หักแต้มแล้วก็ของที่เคยได้ไม่หักนะครับ Proficiency Trophy นะครับแล้วก็ค่าสถิติแมตช์จะยังอยู่ครบ อันนั้นไม่ได้เอฟเฟกอะไรเลยนะ ประมาณนี้ครับ Westbrook ก็คือเหมือนเรารีเซ็ตใหม่นะ คนที่มีแล้วก็คือต้องรีเซ็ตแล้วก็อัปเกรดใหม่นะครับ เพราะว่าค่าของเขามันจะแพงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคือ Party Carnival Login Reward นะครับผมคือ Login นะครับเพื่อเราจะได้ Superstar แล้วก็ Superstar Talent Choice Pack นะครับสำหรับรายละเอียดที่สำคัญนะครับก็คือเมื่อเรานะครับ Login เจ็ด วันนะครับเราจะได้ Superstar Choice Chest นั่นก็คือเราสามารถเลือกยานิสโยคิดเลบรอนเคอรี่ดูแลนเอมบีด เอ ดี เททัมและ เอส จี เอ ได้นะครับผมส่วนในวันที่ สิบสี่ นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ สามสิบ วันที่ สามสิบเจ็ด ของการล็อกอินนะครับเราจะได้ Superstar Talent Card Choice Pack นะครับรวมทั้งหมด สี่สิบ ชุดนะครับแล้วก็บวก Black Card หนึ่ง อันนั่นเองนะครับเอาไว้แลกพวก Exclusive Jersey เองนะครับไปลุยกันหน้าต่อไปคือมันเยอะจริงๆเพื่อนๆผมเลยอยากมาทำคลิปแยกนะฮะต่อไปนะครับเป็น Halloween Trip นะครับอันนี้ก็เป็นแน่นอนว่าเป็นอีเวนต์ Halloween ที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเขาเปิดให้เล่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าอันนี้ว่าเป็นยังไงนะอันนี้เปิดมาในหน้าเกมนะครับแล้วก็เราสามารถมาที่อีเวนต์ได้นะครับแล้วเราก็มาที่ไอ้ตรง อันนี้นะครับก็เป็นเกมกระดานนะครับแล้วก็ทำตามเขาไปอ่ะนะสุดท้ายเราก็จะได้ชุดเป็นชุดนี้มานะครับเออก็น่ารักน่ารักดีนะครับสีชมพูด้วยเออแล้วก็ได้นะไม้กวาดด้วยนะเพื่อนนี่โคตรเฟี้ยวนะต่อมานะครับเป็น Party Duel Pass นะครับก็ถ้าเราทำได้นะครับของฟรีที่ได้คือ Superstar Talent Card Choice ยี่สิบ อันนะครับแล้วก็บวกพวกวัตถุดิบนะแต่ถ้าเราซื้อเป็นพรีเมียมนะครับก็จะได้ Superstar Talent Card Choice หกสิบ อันนะครับแล้วก็บวกวัตถุดิบที่แบบมันเยอะขึ้นนะจำนวนมากเลยนะครับต่อไปครับ Global Championship สองพันยี่สิบห้า Squad and Pass นะครับผมเราไปดูในเกมกันดีกว่านี้นี่นะครับคือ Global Championship สองพันยี่สิบห้า Squad นะครับแล้วก็ชวนมาชวนเพื่อนเข้าตี้แล้วก็สามารถทำ quest ด้วยกันได้นะครับผมต่อไปครับ Global Championship Pass นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็น Pass สำหรับเอ่อ Global Championship นะซึ่งจุดเด่นมันนะครับก็คือเราจะได้พวกชุดพวกเนี้ยเนาะอันนี้เป็นของฟรีนะครับเราก็สามารถเอาได้เลยนะครับพวกของพวกเนี้ยนะต่อไปครับผม Storm Lord Set ครับ Storm Riding the Waves นะครับอันนี้ผมว่าแม่งเฟี้ยวดีจริงๆเพื่อนมาดูกันนี่ครับเราเข้ามาในเกมนะครับเราเลื่อนหาคำว่านี่ครับผม Storm Riding the Waves ครับดูฮะแม่งโคตรเฟี้ยวเลยนะเพื่อนก็มันคล้ายๆแบบว่าธีมแบบไหนเขาเรียกว่าโจรสลัดอะเนาะก็แนวสุ่มเหมือนเดิมครับดอครั้งหนึ่งเท่าไหร่ดูอ่ะร้อยห้าสิบเพชรนะครับใครที่แบบคิดว่าตัวเองดวงดีนะครับแล้วอยากได้ชุดแนวโจรสลัดก็อย่าลืมไปจัดกันมานะผมว่าแม่งเฟี้ยวดีเหมือนกันนะครับเรื่อง rate การันตีนะครับสี่สิบ ครั้งนะครับจะได้ Winds of Freedom หนึ่ง ชิ้นแน่ๆนะครับส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งนะครับจะได้ Storm Lord Set Pack ครบเซตแน่ๆนั่นเองนะครับอ่ะมาดูหน้าต่อไปกันครับ Party Jersey Access ครับผมถ้าเรา Subscribe เราเราจะล็อก Limited Time Access นะถ้าเราอยากที่จะใช้ชุดพวกนี้เอาง่ายๆกด sub เขานะครับราคาไม่แพงนะครับแล้วเราก็จะได้ลองเล่นชุดนั้นๆนะครับอ่ะต่อไปครับผมเป็น Live Broadcast Set แล้วก็ Feed Set นะครับอันนี้ไม่เข้าเกมเปิดให้ดูยังไม่ได้นะครับแต่ก็อย่างที่เพื่อนเห็นครับจะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะผมว่ามันก็เฟี้ยวดีเหมือนกันนะครับใครที่แบบชอบแนวไหนก็อย่าลืมไปจัดกันมา มันจะออกมาเป็น Supply Crate นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็สุ่มอะแนวสุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Halloween Login Reward ครับผมนะครับ Login ห้า วันนะครับในช่วง Halloween เนี่ยจะได้ของรางวัลนะครับในวันที่หนึ่งนะครับเราจะได้ พัน โกแล้วก็ Star Voucher หนึ่ง อันนะครับในวันที่ สอง จะได้ Halloween Avatar นะครับแล้วก็ Star Voucher หนึ่ง อันนะครับในวันที่สามนะครับ Diamond หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ Star Voucher หนึ่ง อันนะครับวันที่สี่ Trend Voucher หนึ่ง อัน Star Voucher หนึ่ง อันนะครับและวันที่ห้าครับผม Diamond หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Star Voucher หนึ่ง อันนะครับ Autumn Joy หก ครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็ได้ Free Outfit นะครับแล้วก็ Star Voucher แค่นั้นเอง Party Flip ครับอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีอะไรมากนะครับทำ Quest แล้วเราก็ได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผมและในวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นี่นะครับ Jimmy Butler นะครับจะเข้าเกม DunkcityDynasty แล้วนะครับรวมถึงเจอร์ซี่พิเศษนะครับ Golden State Warrior ของเขาด้วยนะครับใครที่กำลังรออยู่นะครับก็อย่าลืมไปจัดกันมาเด้อ Autumn Joy เจ็ด ครับชุดน่าสนใจนิดนึงครับได้ Free Outfit แล้วก็ Star Voucher ครับชุดนี้ผมว่าเฟี้ยวดีเหมือนกันนะและสุดท้ายในอัปเดตนี้ครับผม Happy Thanksgiving ครับก็ไม่มีอะไรครับทำ quest แนว Puzzle นะเราก็จะได้ของรางวัลเท่านั้นเองนะครับโอเคนี่เป็นอัปเดตคร่าวๆนะครับจากตารางที่เขาให้มาซึ่งมันมีมากกว่านี้นิดหน่อยนะเดี๋ยวผมไปอธิบายเพิ่มแล้วกันนะครับในหน้านี้นะครับเขาก็ได้เขียนไว้ว่าเนาะ Elite League นะครับหัวหน้าคลับนะครับจะได้คัดตัวผู้เล่นแล้วก็ได้แข่งชิงแชมป์กันนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของ Weekend Solo Star Protection นะครับสำหรับคนที่เล่นนะครับในทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับถ้าเล่น rank solo นะผลต่างแพ้นะครับเท่ากับหรือว่าน้อยกว่า ห้า คะแนนนะครับจะไม่เสียดาวนะครับได้ หนึ่ง ครั้งต่อวัน แล้วมาถึงการ buff nerf ของผู้เล่นนะครับก็จะมีกาซอกับ เอ็ม บี ที่ได้รับการ buff nerf เนาะเราไปดูที่กาซอกันก่อนละกันนะครับได้ buff ต้าน box out ฝั่งบุกครับแล้วก็เพิ่มระยะเวลา buff ความเร็ว off ball นะครับไปหาห่วงเป็นเวลา หนึ่ง หนึ่งจุดห้า วินาทีนะ อันนี้มันอาจจะละเอียดนิดนึงนะครับ อันนี้ผมพูดให้กับผู้เล่นที่เล่นกระซออยู่แล้วแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าผมแบบไปลงลึกอาจจะยาว Matador Rebound นะครับ เพิ่ม buff Defensive Rebound Competitiveness เล็กน้อยนะครับผม Rolling Screen นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ก็คือตั้งสกรีนสำเร็จแต่ละครั้งจะเพิ่มความแม่นนะครับระยะกลางและ สาม คะแนน สะสมได้สอง stack ครับ และหมดผลเมื่อยิงระยะกลางหรือ สาม คะแนนครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ Embiid ครับ Tough Screen นะครับลดเวลาจาก สี่ วิเหลือ สอง วินาที ผมก็ก็เป็น buff ที่แบบง่ายๆ แต่ว่าผมว่าน่าจะมีผลประโยชน์พอสมควรนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปรับของเรื่อง gameplay โดยรวมนะ ลด base accuracy ของการยิง สาม คะแนนนะครับที่ไกลกว่าเส้นมากกว่า สอง เมตรนะ ที่เหลือก็เป็นแก้ bug แก้อะไร อันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แค่อยากมาอัปเดตให้เพื่อนชาว DunkcityDynasty รู้ว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ น่ากลับมาเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวผมนะคิดว่าอัปเดตนี้แม่งใหญ่มากๆแล้วก็มีอะไรหลายอย่างนะครับเข้ามาในเกมทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะ ผมเชื่อนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้มันจะทำให้ผู้เล่นที่แบบเอ้ยเบื่อเกมนี้แล้วเลิกเล่นไปเนี่ยกลับมาเล่นแน่นอนเพราะว่ามันอัปเดตใหญ่จริงๆแล้วมันน่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนดูจบแล้วกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นแรงใจด้วยเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ